งานแต่งที่ต้องเรียกว่าอภิมหาสุดอลังการ ไม่ <laughs> รู้จะใช้คำว่าอะไร
ที่ไหน
คือที่เมียนมาครับพี่จูนครับ
อ๋อ
แต่ว่าที่นำมานำเสนอกันเพราะว่าอะไร เพราะใช้ทีมงานจากไทย
ค่ะ
แล้วขนดอกไม้จากสามประเทศเข้าไป คือหลายคนจะมีภาพฝันอยู่ฮะว่าอยากให้งานแต่งตัวเองออกมาเป็นยังไง บางคนอยากจะได้งานเล็กๆอบอุ่น แต่งานนี้ครับ งบประมาณ
โอ้
ยี่สิบ ล้านบาท
เอาไปลงกับดอกไม้อะเหรอ
เอาไปลงกับดอกไม้
แต่เขาเป็นเศรษฐีอะเนาะ
ถูกเป็นมหาเศรษฐีชาวเมียนมา
โอ้
นี่คือภาพงานวิวาห์ของทูนเทสวินสเว
ใครเอ่ย
กับแทนนูซาน
ซึ่งทำเหมือนเรารู้จักเขาเนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs> หุยสวยมากอะ
เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมดูว่าอ่ะ ไม่มีใครคาดคิดหรอกจะใช้เงินลงงานแต่ง ยี่สิบ ล้านอะแต่เราเอามาให้ดูว่า ยี่สิบ ล้านคุณได้อะไรบ้าง
โอ้โห
เออ
อ่ะคุณดูนี่ดอกไม้ของงานสเกล ยี่สิบ ล้านนะครับ จัดขึ้นที่เมียนมาครับ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามสุดวิจิตรนี้คือคุณโจ้ หรือว่าคุณโจ้เรนฟอเรสต์
คนไทย
คนไทย
นี่เอาจริงๆนะพี่ดูภาพเนี่ย ตอนแรกพี่ยังไม่รู้ว่าเป็นงานแต่งนั้นนึกว่าเป็นสวนพฤก
พฤกษศาสตร์เนาะ
อ่าเหมือ
พฤกษศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นสวน
จริง
นงานพืชสวนโลก
ต้นไม้ดอกไม้เออใหญ่มากอ่ะ
<laughs> ยิ่งใหญ่อลังการ
จริง
แล้วคือเขาจัดกันสามสถานที่
เหรอ
สามคอนเซปต์
เหรอ
ใช่ครับ นี่บ่าวสาวมาแล้ว
พี่ว่าคงทำให้กับเจ้าสาวนั่นแหละ
เออเขาบอกกว่าจะมาเป็นงานวิวาห์ที่โอ้โหอลังการอะไรขนาดนี้นะ
อืม
ผ่านบททดสอบโคตรหินเลยฮะ
ยังไง
ต้องใช้คำนี้ ตอนนี้เมียนมามีประกาศเคอร์ฟิวหลังสองทุ่ม
อ่า
อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
แล้วมีเวลาเตรียมตัวแค่อาทิตย์เดียว
เหรอ
ไปไหนมาไหนไม่ได้ขนดอกไม้ก็ไม่ได้บอกประจัดอีเวนต์ก็ไม่ได้
อ้าว
บ้านเขามีสงครามอยู่
ใช่ครับ
เออ
แล้วดอกไม้ที่จะต้องใช้ในงานเนี่ยมันต้องมาจากสามประเทศ
เออ
คือไทยจีนเมียนมา
ระบุไว้อย่างนั้นอีก
อ่า
ทำยังไงล่ะ
อืม
รถขนไม่ได้บางช่วงจ้างเครื่องบินเลยฮะ
โล
จ้างเครื่องบินขนดอกไม้อ่ะ
รวยทำอะไรก็ได้แหละ
จริง
เอ๊ะทำไมดู <laughs>
<laughs> เออเนาะยินดียินดีพี่
เออเราเราเรายินดีกับเขาเรายินดี
ท่องไว้ท่องไว้ <laughs> สรุป
เออใช่เพราะเพราะว่าถ้าสมมติขนถ่ายดอกไม้มาจากจีนแล้วผ่านทาง ทางตอนเหนือคือรัฐฉาน
ครับไม่
เออ
ซึ่งซึ่งรัฐฉานตอนนั้นกำลังมีกองกองกำลังติดอาวุธปะทะกันอยู่
ได้ โอ้มาคุมา
ไม่ได้
ไม่
ใช่
เลย
ได้อีก
ไม่ได้ก็เลยต้องขึ้นเครื่องบินมาแทนคุณผู้ชมครับ
อืม
ก็เลยเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาในเมียนมา
โอ
อ๋อ้
แรงบันดาลใจทั้งสามคอนเซปต์สามสถานที่นะครับไปดูหน่อยสถานที่แรกเขาบอกว่าเป็นรอยประทับแห่งความรัก
ยังไงยังไง
นี่เป็นสถานที่จดทะเบียนสมรส
อ๋อ
จัดขึ้นที่วัดธรรมทูตปุบบ่ายเตายะเจกินดาราม
อือหือนี่ชื่อวัด
นี่ชื่อวัดโดดเด่นด้วยดอกไม้ที่เป็นเหมือนพรมเลยนะ
อุ๊ยสวยจัง
เหมือนพรมปูเข้าไปให้บ่าวสาวแล้วปูเข้าไปถึงฉากหลังอ่ะ
ว้า
นี่นี่นี่
ว
ได้แรงบันดาลใจมาจากลุนตยาอาเชะ
ซึ่งคืออะไร
ลายผ้า
อ่า
ผ้าลุนตยาเคยได้ยินใช่ไหมครับ
อ่า
นี่เขาบอกว่าถักทอด้วยกระสวยลายคลื่นเป็นร้อยลูกอันนี้คือ
ว้าว
original ของเขานะเอามาทำเป็นดอกไม้แทน
ภาพอะไรนะผ้าลุนตยา
ลุนตยาเหมือนละครช่องเราเล่ลุนตยา
ลุนตยา อ๋อ
ลุนตยาอาเชะ
ลุนตยาอาเชะใช่โอ้ยดูดูดูรถคันนี้สิบกว่าล้านนะเนี่ย
อุ้ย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  อุ้ย
นี่ สถานที่ที่สองครับคำพยานแห่งศรัทธาครับเป็นพิธีแต่งงานจัดตามประเพณีพม่า
หมายถึงอะไร อืม
จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมมันทะเลครับเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขมาสู่ตอนจบแบบสุขสันต์
เอาจบแล้วเหรอ
แค่ <laughs> เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
คือเขาบอกว่าแต่งงานชอบเป็นแบบ แบบอวสานของ เรื่องอะ happy ending จริงๆเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตเนาะ
happy ending อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออจริงๆมัน ต้น ใช่อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ขนาดใหญ่เป็นอุโมงค์ดอกไม้เป็นสวนออร์แกนิกนะครับคือแขกเข้ามาจะต้องว้าว กับกำแพงดอกไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้
ว้าวจริง
แล้วเวทีเขาบอกว่าจะต้องขึ้นไปตั้งอยู่บนยอดเขาดอกไม้
เหรอ
ขนาดนั้นนะพี่แจ
อืม
สถานที่ที่สามครับรัศมีของดาวนิวตรอนฮะ
เฮ้ยยังไง
เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงฉลอง
ไหนขอเห็นนิวตรอนหน่อย
จัดขึ้นที่โรงแรมเมอร์เคียวมันทะเลฮิลรีสอร์ทนี่ที่นี่ที่นี่
อืม
ภาพก็วนไปจนไม่รู้ที่ไหนไปที่ไหนนะ
จริง
เออเนี่ยสวยงามครับเขาบอกว่าเป็นการจำลองดวงดาวนิวตรอนบนท้องฟ้าอันมืดมิด
โอ้โห
เห็นไหมมืดๆหน่อยเห็นไหมอ่
อ๋
ระยิบระยับเลยเห็นไหม
า
อ
ระยิบระยับอันนี้อันนี้อันนี้
อ่า
อ๋อ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือสถานที่จากจินตนาการ
เออ
ค่ะ
รังสรรค์ขึ้นมาด้วยงบประมาณยี่สิบล้านบาท
แค่สถานที่และดอกไม้เท่านั้นนะ
อ๋อใช่
คิดดูภาพรวมของงาน
ยังไม่รวมอื่นๆ อยากรู้ชุดเจ้าสาวราคาเท่าไหร่อยากรู้รถเบนซ์คันเมื่อสักครู่นี้ราคาเท่าไหร่
โอ้
ทีนี้พอพูดถึงชื่อของคุณโจ้เรนฟอเรสนะครับบางคนอาจจะคุ้นหูแล้วถ้าบางคนยังไม่ทราบบอกให้เลยว่าคุณโจ้อยู่เบื้องหลังงานแต่งของดาราดังในเมืองไทยมากมาย
ใครบ้าง
งานคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตครับ
อืม
ครับ
งานคุณลิเดียคุณแมทธิว
อืม
งานคุณก้อยรัชวินกับคุณตูนบอดี้สแลม
อืม
อืม
และล่าสุดก็คืองานของบ่าวสาวมหาเศรษฐีชาวเมียนมาที่ทุ่มงบไปมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเฉพาะค่าดอกไม้ครับ
ชื่อก็การันตีแล้วอะเนาะ
โอ้โห คุณว่าตลอดทั้งงานนี้ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะ
เกินร้อยล้านอะ
ทีมวิดีโอทีมถ่ายภาพ
เผลอๆมากด้วย
production เท่าไหร่คนงานเท่าไหร่เช่าสถานที่เท่าไหร่
production อีก
สองสามร้อยล้านได้ไหม
เออ
ที่พักแขกเท่าไหร่
อืม
อืม
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โห